เกิดเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่องทำร้ายตำรวจภูธรหนองจิกจังหวัดปัตตานีขณะที่ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ผ่านป้อมรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามนายเสียชีวิตหนึ่งนายส่วนสาเหตุหน่วยงานด้านความมั่นคงเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อการความไม่สงบที่พยายามสร้างสถานการณ์ทำร้ายเจ้าหน้าที่ นี่เป็นสภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นบริเวณป้อมชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านหรือชรบหมู่ที่แปดตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีริมถนนสาย สี่สิบสาม ปัตตานีหาดใหญ่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดเอาไว้ก่อนที่จะจุดชนวนขณะที่ตำรวจภูธรหนองจิกสี่นายลาดตระเวนผ่าน ล่าสุดมีรายงานว่าหนึ่งในนั้นคือสิบตำรวจโทอนุชาขวัญทองอ่อนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลา จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบแรงระเบิดทำให้ป้อมรถจักรยานยนต์รถยนต์ได้รับความเสียหายหลายคัน นอกจากนี้ยังพบว่าบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกัน ก่อนเกิดเหตุตำรวจภูธรหนองจิกทั้งสี่นายได้ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะจำนวนสองคันออกมาปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ แต่ขณะที่ขับรถขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะผ่านป้อมชรบจุดเกิดเหตุระเบิดแสวงเครื่องที่บรรจุในถังแก๊สและถูกนำไปวางในถังขยะด้านข้างป้อมเกิดระเบิดขึ้นเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสามนายและเสียชีวิตหนึ่งนาย ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบที่พยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างสถานการณ์